สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ หวีสิพาพี่น้องย่างออกกำลังกายชมวิว แล้วก็ ไปชมหมู่บ้านคนรวยที่อยู่ใกล้เกาะจ้ะพี่น้อง สถานที่เกาะทะเลสาบแห่งนี้ก็บ่ไกลบ้านหวีดอกจ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะเสมอเกนคนละฝั่งจ้ะพี่น้อง เลิกงานยามบ่ายจ้ะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 5 โมง บรรยากาศดีแสงแดดก็ยัง จ้าอยู่จ้าขนาด5 โมงแลงแล้ว อุ๊ย เห็นสวนองุ่นจ้าพี่น้อง แต่ว่า บ่มีหมากแล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ เดือนกันยา ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วเนาะจ้าหมากหมดไปแล้ว นี่จ้าสวยๆ อุ้ยรู้แล้ว นี่เป็นข้อดีของยูทูบเบอร์เลยหวีบ่ค่อยย่าง ลัดเลาะเซาะแซะหาโน่นหานี่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ปานใด มักไปมักย่างอยู่จ้าแต่ว่า ย่างก็คือย่างล่ะตั้งหน้าตั้งตาย่างออกกำลังกาย ยิ่งตะกี้บ่ทันได้ป่วย สุขภาพดีหลายแฮงย่างเร็ว แล่นพู้นล่ะจ้า <laughs> บ่แม่นแต่ย่าง เริ่มจากนี่เลยจ้า หมู่บ้านคนรวยจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นอยู่ติดเกาะติดทะเลสาบจ้าบนฝั่งนี่แหละบ่ทันได้ไปเกาะดอกแต่ว่าติดทะเลสาบเนาะจ้ามีแต่บ้านหลังใหญ่ๆพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูน่ะพุ่น หวีบ่กล้าย่างเข้าไปในซอย โอ้ หลัง เดี๋ยวหวีสิไปย่าง ไป ประจบกับทะเลสาบจ้า อันนี้ทางบ้านเพิ่น โอ้ พอดีเห็นแดดดี แล้วก็บรรยากาศยามเย็นนะจ๊ะเนาะ5 โมง แลง เลิกงาน แล้วก็มาเลย มาย่างออกกำลังกาย เฮ็ดงานแบบกะออกกำลังกายการเฮ็ดงานกับการย่างออกกำลังกายบ่คือกันการเฮ็ดงานก็ได้ออกแรงอยู่จ้าแต่ว่า มันเป็นงานที่รีบอะเนาะจ้าเนาะ บ่ได้ผ่อนคลายแต่ว่าถ้ามาย่างออกกำลังกายจั่งซี้โดยเฉพาะย่างออกกำลังกายกับธรรมชาติก็สิได้ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อก็สิ ได้ยืดเส้นยืดสายอะจ้าพี่น้องจ้าโอ้โหดูหลังนี้ โอ้โห แม่เจ้า แต่ละหลัง แต่ก่อนก็เคยคิดเคยฝันอยากได้อยู่ดอกจ้าบ้านติดทะเลสาบบ้านหลังใหญ่ๆ แต่ว่าตอนนี้พออายุหลายแล้วกะ เวลาผ่านไป ความคิดก็เปลี่ยนไปจ้าพี่น้อง โอ้โห นี่จ้าพี่น้อง โอ้โห อุ้ย มีคนอยู่ <laughs> ถูกใจหลายๆคนเลยสี รีสอร์ทน้อย โอ้โห ว่าจะย่างลงไปเห็นเพิ่นอยู่หั่น เดี๋ยว เบิ่งหมู่บ้านตรงข้ามก็ได้จ้า <laughs> โห สวยมากอ่ะ อุ้ย เบิ่งสะพานพี่น้อง เบิ่งสะพานพู้นงามงามอ่ะ จริงๆแล้วย่างลงไปได้อยู่เด้นี่ มีคนอยู่ โอ้ รู้แล้วว่ามุมนี้เป็นวิวที่สวยงาม แล้วก็ นี่ พี่น้องเห็นบ่จ้า เป็นทางเข้าบ้านเพิ่น นี่จ้า อยู่ติดเลยป๊าด หน้าร้อน คือสิงามคักเนาะจ้านี่ มีกุหลาบขาว โอ้ อุ้ย หอมหอมจ้าพี่น้องจ้า อุ้ย กุหลาบขาวนี่หอมมากเลยอ่ะ โอ้ นุ่นมีเรือมาแล้ว สงสัยสิมีคนอยู่อ่ะจ้า <laughs> เดี๋ยว ทางเข้าบ้านเพิ่น นี่เลยจ้า นี่ เพิ่นกะเฮ็ดระเบียง ออกมานั่งมุมนั่น แล้วก็นั่งชมวิว โอ้ย สะออนเนาะจ้าเนาะ เรือมาพอดีจ้าพี่น้องจ้า สะออนคนมีเงิน ตอนนี้หวีแค่มาย่างเบิ่งหวีกะมีความสุขแล้วจ้า บ่อยากมี บ่อยากได้ <laughs> มันเป็นภาระจ้า บ่มีแฮงไปทำความสะอาดอีกอย่าง ถ้าเป็นเมืองนอกมีบ้านก็เสียภาษี อยู่เมืองไทยก็ดีกว่าถ้าเฮาไปซื้อที่อยู่บ้านนอกไกลๆ เฮ็ดไร่ เฮ็ดสวนผสมหรือบ่ก็ปลูกกระต๊อบอยู่ สำหรับหวีเว้าถึงหวีจ้า ตอนนี้ <laughs> ความคิด <laughs> มีคนย่างมาพอดีจ้า <laughs> หลบ หลบพู้น พี่น้องเห็นบ่จ้า โอ้โห สวยมากอ่ะ โอ้โห มุมนี้หวีต้องกลับมาอีกแน่นอน นู่น เงียบสงบพร้อมเด้อจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องเห็นมุมนุ่นบ่มีบ้านบนภูเขาแล้วก็เรือโอ้โหมุมนั้นเรือลำใหญ่ๆยังมีเรืออยู่ตั้งหลาย คลิปหน้าหวีต้องพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆจ้า สวยมากย่างต่อจ้าสิมาแป๊บเดียว เดี๋ยวมันบ่ได้อยู่ไกลบ้าน เดี๋ยวดีบ่ดี พรุ่งนี้ หรือว่าอีก 2-3 มื้อค่อยมาอีกก็ได้จ้าพี่น้อง เอ้า <laughs> น้ำควัน <laughs> อุ้ยเรือมาอีกแล้ว เรือมาอีกแล้วคุณคนที่หวีเห็นเพิ่นยืนอยู่บ้านนะรีสอร์ทหน่อยติดริมทะเลสาบหั่นคู่หนุ่มสาวพากันย่างตามหวีมาด้วยเนี่ยแต่ว่าหวีเห็นเรือผ่านมาหวีเลยจอดพาพี่น้องชม ก่อนเรือจะไปจ้าโอ้นู่นอีกลำหนึ่งเห็นบ่จ้าพี่น้องจ้าเป็นเกาะริมทะเลสาบตรงที่หวีอยู่นี่เป็นฝั่งแม่นบ่จ้าแล้วเกาะที่พี่น้องเห็นเกาะฝั่งพูนแล้วก็อีกฝั่งทางพูนเกาะอ้อมกันคู่นี้ไปหรือยังนี่ <laughs> โอเคจ้าพี่น้องจ้าพามาเบิงบ้านคนรวยติดริมทะเลสาบ ติดเลยจ้าพี่น้องกะสิบ่เฮ็ดคลิปยาวหวีสิขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้าคุณนะก่อนสิไปก็เบิ่งบ้านเพิ่นอีกคุณนะโอ้หมู่บ้านยังไม่ไปเลยสองคนเพิ่นพากันมาชมจักหน่อยถ้าหวีบ่เมื่อยเฮ็ดงานแล้วก็สิไปเฮ็ดงานอีกมื้ออื่นก็สิอยู่ <laughs> เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินมุมนี้อีกคลิปที่แล้วหวีก็พาพี่น้องไปชมแล้วเนาะจ้าเนาะพระอาทิตย์ตกดินที่ริมทะเลสาบเพิ่นสิว่าบ่ล่ะนี่บ่มีคนอยู่ ย่างฉายไปทางบ้านเพิ่น โอ้โห บ้านหลังนี้แบบสุดยอดติดเลยแบบนั่งอยู่บ้านเจ้าของก็ได้ชมวิวสวยๆเลยอ่ะ วีพูดถึงเนี่ยมุมนี่จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยแสงแดด นี่มุมนี่เพิ่นนั่งอยู่นี่ก็เห็นหมดเลยเห็นทั้งสองฝั่งเลยจ้ะโอ้ยโอเคจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้วีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆนะจ้าที่เขามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเด้อจ้า ที่สำคัญสุขภาพแข็งแรงจ้าพี่น้องจ้ากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้วีก็ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย